จังหวัดตรังคุมเข้มตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารและสถานบริการ โดยเฉพาะตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องเล่น
นายทรงกรดสว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีหลายพื้นที่จัดงานรื่นเริงและมีเครื่องเล่นในงานทำให้ประชาชนเข้าใช้อาคารหรือเครื่องเล่นเป็นจำนวนมากและอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนได้จังหวัดตรังจึงได้ควบคุมดูแลและตรวจสอบความปลอดภัยของอาคารและสถานบริการที่อาจมีประชาชนเข้าไปชุมนุมอย่างหนาแน่นในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อให้มีความปลอดภัยตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารกำหนดทั้งนี้ได้กำชับให้ทุกท้องถิ่นได้ตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องเล่นที่ประชาชนเข้าใช้บริการเป็นจำนวนมากซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบบำรุงรักษาเครื่องเล่นให้มีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยตามกฎกระทรวงว่าด้วยการควบคุมเครื่องเล่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดให้มีความปลอดภัยตามที่กำหนดในกฎหมายอย่างเคร่งครัดยยศพรนะคะไกรศรีสวทตรังรายงาน